โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผม Lucky นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Dio Over Heaven จาก Event Christmas หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Dio ตัวนี้ผมก็ได้ทำเป็น unique แล้วก็ stat เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะไปดู stat ก่อนแล้วกัน ตัว damage นะครับก็จะเป็น damage S ครับแล้วก็ damage speed เป็น ระดับ max แล้วก็ ระยะก็เป็น max ก็ SSS นั่นแหละ อะไรละยาวๆ SSS น่ะ โอเคก็งั้นผมขอไปจัดทีมก่อนเราก็จะได้ test เรื่อง damage ของ Dio นะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เปิดแรกนะครับ Dio ก็ใช้ตังค์อยู่ที่หมื่นกว่าๆเลยนะครับก็ถือว่าแพงเลยทีเดียวสำหรับคนที่จะเอามาเล่นในระบบด่าน story นะครับ เดี๋ยวเราก็วาง อะไรเนี่ยเวนด้าไปก่อนแบบเอาพาตังค์ก่อนแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ตังค์ก็พอมาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางกันเลยนะครับว่า damage จะประมาณเท่าไหร่กัน โอเคครับระยะอยู่ที่ 27.8 แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 4.8 แต่ damage ยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ยังไม่ได้ทำ stat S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  อะไรวะ damage อยู่ที่ 160,000 ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับแต่ข้อเสียก็คือใช้ตังค์เยอะไปหน่อยสำหรับคนที่เอามาเล่นด่าน story หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่จริงไม่ต้องเชื่ออะไรต้องเชื่ออะไรมากก็ได้ โอเคครับตอนนี้ตังก็ได้ครบมาที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัพขั้นแรกของ Dio กันนะครับ อันนี้มันคือ skill อะไรอะ Heaven Ascended Smite เหรอ อ่านไม่ออกเอ้ยลืม <laughs> เอา skill ออกมา <laughs> โอเคครับ โอเคหลายรอบแล้ว <laughs> มา ขั้นแรกมันก็จะเป็นการต่อยแบบมูด้ามูด้า ไหนดูดิหล่อเท่เปล่า อ้าวโจมตีดิ อ้าว เดี๋ยวรอมันโจมตีกัน อ๋อก็เป็นการโจมตีแบบต่อยแบบรัวๆอย่างงี้ดูอีกรอบหนึ่งครับดูอีกรอบหนึ่ง อย่างงี้คืออย่าง skill อย่างเท่ โอเคครับขั้น2อัพไป ดูดิจะเป็นไง เฮ้ยเมื่อกี้มองไม่เห็นขออีกรอบ โอ้แสงไฟเยอะเกิน <laughs> เอาใหม่ อ๋อเป็นการทุบพื้น damage ก็อยู่ที่ประมาณ 160,000ต่อไปขั้น3ไม่มีอะไร ขั้น4 Jungle Man damage 330,000วิเท่าเดิมแต่เมื่อกี้ damage อะไรนะ เมื่อกี้อัพไปขั้นแรก damage เพิ่มขึ้นไป 5.1 วิใช่ไหม แล้วคราวนี้อัพขั้นที่3หรือขั้นที่2ไม่รู้ แต่ damage เพิ่ม 380,000 ระยะเพิ่ม 3.5 อุ๊ยอะไรอ่ะ ขออีกรอบ เหมือนเป็นการ เรียกดาวตกปะ ไม่รู้สิผมก็ไม่เคยดูเรื่องดิโจโจ้มาด้วยสิ ต่อไปขั้น4ไม่มีอะไร ขั้น5อ๋ออันนี้คือ max สุดแล้ว damage คือ 983,000 ความเร็วในการโจมตี 4.8 วิระยะ 4.2 ถือว่าไกลมากนะ ดูดิเต็มเลยอะเต็ม map เลยอะ ถือว่ากว้างมากเลยนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการ buff ได้ เดี๋ยวเราเอาตัวของโอชิก่อน 1 2 3อุ้ยเสียงเพลงเปล่าวะ เออเพลง โอชิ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 ไม่ได้ โอชิไม่ได้เธอจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดลิขสิทธิ์ไหม แต่ขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน พอ buff โอชิเพิ่มประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ เพิ่มประมาณ 15% ตอนนี้ damage ดิโออยู่ที่ 1,130,000อู้ ต่อไปก็จะเป็น buff ของ แวนด้าอ้าวแวนด้าทำไมมาได้แค่นี้อ๋อ แบบนะ buff แวนด้า 1เดี๋ยวต้องรอมัน buff 100ก่อน ตอนนี้ buff ก็ได้กลายเป็น 100% ที่เรียบร้อยแล้ว damage อยู่ที่ 2,100,000 เดี๋ยว buff เออร์เวนอีกทุยไม่ใช่ <laughs> buff อะไรวะ <laughs> buff อิฟกีฟิต แต่ buff แป๊บ เอาตรงนี้ บันด้าโบโบเอาไปบันด้าโบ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  บอกไว้เลยว่ากีฟิตแบบนี้ปรับแบบปรับสมดุลออกมาได้โคตรแย่มากเลยอะ คือมันต้องใช้แบบใช้ตังค์อีกหนึ่งใช้ตังค์ต้อง100,000ในการที่จะ buff มันได้ไม่เดี๋ยว buff เพื่อนได้ดู ตอนแรก 30,000 ก็ถือว่าดีแล้วนะมันถือว่าพอดีแล้วแต่ว่าเกมไปปรับทำไมไม่รู้มัน ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเกมเลยจริงๆแต่ก็ช่างมันเถอะไปดู buff ของ ดิโอกัน buff ยัง โอเค buff แล้วหรือเปล่ายังอีกโอ้โห โอเค buff มาแล้ว ตอนนี้ buff สูงสุดที่ผมทำได้ในตอนนี้นะ ก็คือ Dio damage อยู่ที่3ล้าน เอ้าอย่าเพิ่ง3ล้าน9 3,900,000นี่คือ damage สูงสุดของ Dio ของผมในตอนนี้ ที่จริง Dio สามารถ damage เยอะได้กว่านี้นะ ถ้าผมเอาไปทำเป็น stat SSS โอเคครับ ก็รีวิวก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป บอกไว้เลยว่าพูดซ้ำหลายรอบมาก แล้วเป็นคลิปที่คิดว่า น่าจะเป็นคลิปที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้ว พูดเลยวะเออก็จำมาเถอะก็ลาก่อยเด้อ See you.